ครับก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมครับก่อนอื่นก็ต้อง กราบขอแสดงความเสียใจกับตระกูลบรรษานะครับที่ท่านได้สูญเสียคุณแม่ ก็ต้องขอแสดงความไว้อาลัยณตรงนี้ด้วยนะครับผมครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองครับ อดีตก็เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ชื่อนรินทร์ นามังรักษ์บ้านอยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ที่ได้เข้าเข้าสู่ธุรกิจนี้ครับกับโอกาสนี้ต้องขอบคุณผู้ที่ให้โอกาสครับเป็นน้องชายครับวันนี้ท่านก็เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมครับกับตำแหน่งโกสตาร์ที่มีรายได้เดือนละมากกว่า สามแสนครับต้องขอบคุณคุณบัณฑิตแล้วก็คุณกาญจนานามรักษ์ครับผม แล้วก็ยังมีโค้ชครับที่ท่านคอยช่วยเหลือแล้วก็ พาทำครับ เป็นนายกครับ แต่เป็นนายกปฏิวัติความจนครับ <laughs> ต้องขอบคุณครับท่านโค้ชประยุทธ์ครับผู้นำ ใหม่ครับ ซี พี เอส ครับจ่าสิบเอกประยุทธ์พยงวงศ์ครับผม และก็ ยังมี ท่านเพชรครับที่ท่าน คอยดูแลคอยช่วยเหลือแล้วก็ทุกๆอย่างครับ ให้ทำตามที่มีวันนี้ได้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านครับท่านเพชรจรัสแล้วก็เพชรจตุพรดวงพุทธครับผม จริงๆแล้วกับผมเองก็ไม่คิดจะมาทำครับกับธุรกิจแนวนี้เพราะมันไม่เคย มีโอกาสก็ได้เรียนหนังสือ จริงๆแล้วก็ไม่ได้จบครับแต่ก็ต้องออกเพราะว่าถึงเวลาออก คือไม่ได้ตั้งใจเรียนประมาณนั้นครับก็ยังโชคดีที่ได้ใบประกาศอยู่ครับมีใบประกาศเป็นนักธรรมชั้นตรี ที่ได้มานะครับก็ภูมิใจอยู่ไม่น้อย ก็หลังจากนั้นก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เป็นระยะเวลา ยี่สิบหก ปีครับทุกท่าน แต่พอมาวันหนึ่ง ไปเจอธุรกิจที่ว่าคิดว่ามันจะรวยได้ เห็นเขาทำคิดว่าน่าจะทำได้ก็เลยไปลงทุนทำ กับท่านบัณฑิตน้องชายนี่แหละ ใช้เงินลงทุนก็คนละ สี่ล้านครับกับการทำฟาร์มวัว ได้ห้าเดือนเก่งครับ <laughs> ก็เป็นหนี้ ต้องหนีไปบวชเลยทีเดียวอันนั้นคือชีวิต ที่ผ่านมาครับแต่พอท่านบัณฑิตมาแนะนำ แล้วก็มาบังคับมาชวนผมมาดูใช้เวลาแปดเดือนครับกว่าจะมาดู มาเห็นเป็นโอกาสที่ว่ามันจะพลิกชีวิตมันที่จะปลดหนี้ได้มันสามารถที่จะรวยได้เข้ามาเห็นบรรยากาศมาเห็นแผนการตลาดมาเห็นสินค้านี่แหละครับแล้วก็มีผู้นำมีคนที่จะพาทำก็เลยตัดสินใจ ร่วมรับโอกาสเดินทางร่วมกับน้องชายกับทีม ใช้ระยะเวลาก็ กว่าจะเรียนรู้ครับเพราะว่าชีวิตก็เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เคยรู้จัก งานแนวนี้ประมาณนี้ก็เข้าเรียนรู้กับระบบกับ ทีมนี่แหละครับจากการแนะนำของ เรียกว่า upline ของโค้ชของทีม เรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ผ่านมาก็ สี่ปีเต็มพอดีครับ ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้แต่ที่เป็นไปได้เพราะว่ามีคนพาทำนี่แหละครับผมเองก็ เมื่อปีหกสามครับกับ รายได้นะครับ ต้นปีก็เป็นผู้นำ Silver Star ที่รายได้คือมากกว่า สองแสนนะครับแล้วก็ปลายปีครับ ก็เป็นผู้นำ Gold Star ที่มีรายได้มากกว่า สามแสน บางเดือนก็ถึง ห้าแสนนะครับ ซึ่งมันไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้กับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ว่ามันเป็นไปได้อย่างไรครับ ที่มันน่าภูมิใจ กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ จริงๆแล้วตัวผมเองคือขายก๋วยเตี๋ยวนี่ ไปเช่าอยู่ครับคือยังไม่มีบ้านอยู่ลูกหลานก็ ต้องอยู่ร่วมกันหลายคนครับ ปีหกสามครับก็สร้างบ้านอีกหนึ่งหลังให้กับครอบครัวก็ราคาก็ไม่ได้ มากมายอะไรครับก็ สองล้านกว่าบาทครับแต่ที่มันดีก็คือไม่ได้กู้นี่แหละครับทุกท่านได้เงิน ล้วนๆจาก บี ยู จี นี่แหละครับทุกท่าน แล้วก็ได้รถ ป้ายแดงสองคันแล้วก็ท่านเพชรเมื่อเช้านี้คุยกัน ท่านว่าวันที่ เลือกวันให้แล้วครับวันที่เก้า กุมภา ก็จะให้ถอยรถใหม่ป้ายแดงเป็น บี เอ็ม ครับ เอ็กซ์ สาม อีกหนึ่งคันครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลายท่านอาจจะคิดว่า ถ้าเป็นคนอื่นครับก็คงก็ประมาณว่าธรรมดาธรรมดาแต่อันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวผมซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วผมมองแค่ว่าธุรกิจนี้โอกาสนี้นี่ถ้าได้สักหมื่นสองหมื่นหรือสามหมื่นนี่ผมก็มันเกินคุ้มนะครับท่านแต่นี่มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดแต่แรกตอนแรกก็ยังไม่กล้าที่จะจะเข้ามา เพราะว่าคิดว่ามันคงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันคงเราคงไม่ใช่เราคงทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นครับแต่ พอมาดูจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิด แต่ก่อนคิดกลัวไปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เข้ามาดูจริงไหมครับแต่พอเข้ามาดูจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับใครๆก็ทำได้ถ้า มันยากจริงๆหรือว่ามันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายหรือว่าเกินฝันจริงๆผมคงทำไม่ได้คงไม่เกิดขึ้นกับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว เพราะปีนี้ครับผมก็ ต้นปีเพิ่งจะ รายได้เมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าจ่ายทุกวันอังคารกับวันศุกร์ ถึงเมื่อวานนี้รายได้ผม ก็เกือบเกือบห้าแสนแล้วครับ มันเป็นไปได้อย่างไร ผมเองก็ยังงงก็ยังสงสัยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่ารายได้มันมันเยอะเกินไป ถึงบอกว่ามันเกินคุ้มมันเกินที่จะ อะไรประมาณนั้นครับเพราะว่าผมเองก็ลงทุนตั้งแต่ สิบแปดพฤศจิกาห้าเก้า ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายครับตอนนั้นเพราะว่าเงินไม่มีไปลงทุนอย่างอื่นแล้วก็มันมันก็เจ๊งมา จากการที่น้องชายบังคับนี่แหละลงทุนก็ยังไม่ได้มากมายอะไรครับ ได้ยินแต่ว่าถ้าลงทุนครั้งนี้ แล้วมันพลิกชีวิตได้มันทำให้ปลดหนี้ได้มันรวยได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะลงทุนตั้งแต่วันนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงทุนอีกครับก็ไม่ได้ค้าขายเหมือนกับขายก๋วยเตี๋ยวครับก็เดินทางกับผู้นำร่วมทีมแล้วก็สร้างผู้นำพาใครมาก็พาคนนั้นรวยทุกท่านอาจจะชมรายการอยู่หรือว่า ฟังอยู่ครับก็ลองเข้ามาดูครับ ถ้าท่านมาถ้าท่านไม่รวยคนที่พาท่านมาก็ไม่รวยมันก็ง่ายๆผมก็คิดแค่ว่าถ้าน้องชายพาผมมาน้องชายไม่พาผมรวยเขาก็ไม่รวย มันก็ก็เลยทำให้ไม่ได้คิดอะไรมากลงทุนมันก็ต้องลงทุนทุกอย่างนะครับแต่ถ้าการลงทุนณวันนี้ครั้งนี้นี่มันเป็นการที่จะพลิกชีวิตของท่านทำให้ครอบครัวท่านสุขสบาย ทำเพื่อที่จะเป็นมรดกให้ลูกให้หลานท่าน มันเป็นได้ครับท่านถ้า ผมทำไม่ได้ก็คงไม่กล้าที่จะ พูดการันตีได้ขนาดนี้และ เป้าหมายเลยล่ะครับปีหกสี่นี้ ก็จะนำทัพนำทีม ช่วยเหลือผู้คนสร้างทีม กะว่าจะขึ้น แรกๆก็ตั้งใจว่าจะขึ้นหลักหลักห้าแสนแต่มันขึ้นมาแล้วก็อยากจะขึ้นหลักเดือนละล้านเลย อืม อาจจะเป็นการ พูดคุยโม้โอ้อวดแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ครับอยากให้ทุกท่านเข้ามาดู ก็เชิญชวนนะครับทุกท่าน อยากให้ลองเข้ามาดูก่อนอย่าคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่าคิดว่ามันจะยากเกินไปอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ถ้าคิดเช่นนั้นครับผมคงไม่ได้ทำคงไม่มีวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีครับท่าน อี ซี ประสิทธิ์สอนแสงท่าน เอ็ม ดี ครับท่านอำนาจบรรษาแล้วก็ท่าน ซี อี โอ ครับท่านภัทรชาติบัญชาครับที่ท่าน ได้มีบริษัทที่ยอดเยี่ยม ให้ คนไทยเรานี่แหละได้มาพลิกชีวิตได้มาร่ำรวยด้วยกัน ก็ถือว่า คิดว่าคงมีบุญคงได้ทำประมาณนั้นครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านมีบุญก็ลองเข้ามาดูครับถ้าไม่สะดวกที่จะเข้ามาดูก็ โทรศัพท์ก็ได้ครับ ติดต่อสอบถามยินดีที่จะ ให้ข้อมูลแล้วก็ ให้ความรู้กับทุกท่านวันนี้ผมเองก็พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ประสบการณ์ความรู้หรือว่าการพูดการคุยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ก็สามารถที่จะทำเงินได้กับธุรกิจนี้แสดงว่าไม่ยากครับ อย่ากลัวครับถ้าท่านไม่กลัวท่านก็จะรวยได้เช่นกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ